พี่น้อง มันสิมาตั้งแต่มื้อนี้แม่ ว้ายยังไงว้ายโยนโยนเลยโยนเลยเอาอุ้ยว้าย
ปลาดุกปลาดุกดุกใหญ่
อุ้ยเอาขึ้นไงแต่ ปลาตัวโอ้ย โอ้ยมาโอ้ยคุมเลยตัวนี้
ปลาเนี่ย
ว้ายพี่น้องเฮ้ย ขนาดเอาเลยไหมป้าพี่น้อง เฮ้ยเอาทีนึงเอาดิ
เอาตัวหนึ่งมาดิ ว้า
สวัสดีครับ เอาพบพ่อพ่อยี่บน คือเก่าพี่น้อง เหมาสะ คนละหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง มาสองคน เซียนเพิ่มกับพ่อใหญ่แยม สะนี่เคยเคยเอาแล้ว วันนี้มาซ้ำ เพิ่นเอาน้ำผู้ผู้ละร้อย มีป่าอยู่พี่น้องมาลุ้นมาลุ้นกัน มีป่าอยู่ คนละหนึ่งร้อยบาทโอ้หนารุ่นพี่น้องหนารุ่น
หมุดตมปะ
เหมาสะพี่น้อง มาสองคนแขนแขน เซียนเพิ่มกับ พ่อยายแงมพี่น้อง คนละหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทไหมพี่น้องสานี่ แต่แต่แต่เคยเคยมาเอาไปแล้ว วันนี้มาเก็บตกว่าปลายังเหลือ ขอเพิ่นได้สองร้อยบาทพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเซียนเพิ่ม
ว่าปลาเก๋งปลาเก๋ง
ปลาเข็งโอ้ยหลายหลายหลายพี่น้อง
ปลาควานั่งไหนปลาควานั่ง
เออเอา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  มันมันพี่น้องมือนี้ เอาไปเงียม เตรียมแหแล้วพี่น้อง ล่อล่อล่อบอนวานวานไปละพื้นหนึ่งกันบ่ยังเงียม เอาพื้นสองเราเตรียมแล้ว ปล่อยไปแล้วพี่น้อง เฮ้ยผาขอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนั้นพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้ว
เราคุมเราเราคุมเราเดี๋ยวเฝ้าเด้อเฝ้าเด้อ โอ้ยคุมแล้วคุมแล้ว
หมด
ว้ายพี่น้องเฮ้ย ขนาดเอาเลยไหมว้าพี่น้อง เฮ้ยเอาทีนึงเอาดิ
เอาตัวหนึ่งมาดิ
เฮ้ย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 
ว้า
เซียนเฟิร์มแม่หมานี่แล้วไหมพี่น้อง ว้าพี่น้อง ซ้ำไม้เก่า
สมัยโก
คนละหนึ่งร้อยบาทสองคนพี่น้อง
ไอ้ยามเอาได้ยามเจ้า
เอาเอาปลาคอยังยั่งมาพี่น้อง เออ ตอนตอนเพิ่นมาเหมารอบแรกบ่ได้มาพี่น้อง
น้ำมันเดือด
พ่อใหญ่บุญบ่ได้มานำ
ไอ้ไอ้แต้มเต็มเลยตัว
อืมยังได้มีปลาคอเห็นอีกอยู่ หมายสวยพี่น้องบรรยากาศ ทุ่งนา โล่ง เขต บ้านโนนศรีดา
เนี่ยคุณคุณพื้นบนนี้ได้ป่ะเนี่ย
ตำบลหนองใหญ่
ก็เลยเรียกตีนู้นเดี๋ยว
อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เอาเสี้ยนเพิ่มกำลังขึ้นแห แล้วดึงปลาคอใหญ่ขึ้นแล้วว่างั้น มามาท่านพอดีพี่น้อง ปลาน้องน้องกับน้ำน้ำลงหลายอยู่
น้ำลงหลายครับ
พอรุ่นแล้วพอรุ่น
ฟ้องน้องว่ามุ้เจ้ามั่วปลาขวัญตัวนี้
<laughs> เอาเอาเอาลุ้นกันพี่น้อง
เอาสองคน
เอาเอาเอาเมื่อหันกับบอลอยู่กลางๆทางนี้ ปลาปลามีอ่ะ
ปลาหลาย
สิมีสุรุ่นล่ะ ปลายังเหลือพี่น้อง
แล้วกับบอนไหม
ไป บอนอยู่ฟังจัดไปเลย
ตำข่อยไหม
เอาเอาคู่ปลาดุกแล้ว คู่ปลาดุกแล้วพี่น้อง เสี้ยนเพิ่ม เอาเบิ่งเบิ่งปลาดุก
ดูตัวหน่อยเถอะ
บ่บ่ใหญ่พะนะ
อยู่กลางแหมาดูโอ้ย
อยู่กลางแหอยู่พี่น้อง ลมวีวีจักหน่อย ลมคือจังฝนที่ตกล่ะพี่น้องตกทางอื่น เราคู่ปลาดุกอยู่ ไปเงียบก็จอบจอบบอนนี่พี่น้อง สองคนแก่นแก่น เอาขามาเบิ่งปลาดุกบ่โตบ่ใหญ่ โตบ่ใหญ่แต่เขา
โอ้ย
อุ้ยนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
หามเอ้ยออกยากเลยเดี๋ยวเอาไปกัน
โอ้
เอาปลาตัวไหนกัน
หาตัวใหม่กันปะนะ เอาข้าไปหันละ
เอาข้าวนี่แหละออกยาก
เอามาเลยพี่น้อง เอามาเลย เอ้ยปลาสลิดอุ้ยปลาเข็งปลาเข็งก่อน
ปลาเข็ง
ปลาเข็งเก็บเก็บไป
เก็บกันครับเก็บกัน
<laughs> เปลี่ยนเบอร์ไปเก็บไป
เก็บไปเลย
ปลาดุกก็มีปลาดุกตัวหนึ่ง สลิดกับตัวใหญ่เลยเนาะ
ปลาสลิดหลายได้ครับพี่น้องเนี่ย
แต่ลันตีเคยเคยมาเอาแล้ว
เมียน
ตอนนั้นน่ะกระช่างแตกเลยมานะ
ว่าไปทางแจกกันมาตั้ง
พอยบนบ่ได้มานำ
เอาต้องได้มาเนาะไปใส่แบบนี้
บนบ่ได้มานำเอาเอาเอา มันมาเท่ามือนี่แขนแขนนี่ละ
ต้องมาปลาก่อนเนี่ย
สองคนสามคน
เบิ่งตัวคนไหน ข้างเนาะ
ฮึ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 ยำ แล้วยางขยับหา ยางขยับหาเลยพี่น้องหาจุดเอาแล้วเราจัดเลย เออ เอาลุ้นลุ้นกันพี่น้อง เอาเยี่ยมอุ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ตัวงามเยี่ยม ปลาสลิดสวยเลยนี่โอ้โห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  อ๋อเก็บไปเก็บให้หมด ปลาดุก <laughs> มีมีปลาดุกเหรอพี่น้อง อ๋อพยายามมามีปลาดุกเหรอพี่น้อง เอาเด็กรุ่นปลาดุกวะ อ๋อพี่น้อง ลุ้นปลาดุกกันลุ้นปลาดุกกัน กุ้มอยู่กุ้มอยู่กุ้มอยู่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกดุกใหญ่
อุ้ยเอาขึ้นไงแต่ ปลาตัวโอ้ โอ้ยวะโอ้คุ้มเลยตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ไม่คุ้มเลย เออมึงเนี่ย
ตอนนี้หาแต่กำไรเด่น
เออตัวงามเนาะอ๋ออ๋ออ๋อใหญ่
ห้า
ตอนนี้หาแต่กำไรเด่น
ใส่เลยใส่เลยป้า
ห้าขีด
นี่ปลาดุกตัวนี้เลย เอาเอาเริ่มได้กันแล้วพี่น้อง พอแย่ๆมาถั่ว บ้อนหน่อยๆเนาะตอนตอนวานเนาะ โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ว่ะพี่น้อง เอาเสี้ยนเพิ่มก็ขึ้นแหอยู่ เอาเพิ่มอีกจัดอีกแล้วพี่น้อง จัดไป เอาไปเรื่อยๆพี่น้อง
เดี๋ยวว่าก็ได้
พูดพูดแง่ๆแล้วก็คุ้มอีกอยู่อันเดียวปลาดุกวะ โอ้ เก็บตกรอบสอง กลางทงหน้า อากาศก็พอดีๆนะพี่น้องมื้อนี้บ่บ่บ่ฮ้อนปานใด ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็สิหนาวๆเนี่ยเพราะว่ามันมีลมคืออย่างฝนตกทางอื่นนี่แหละ หาอยู่หากิน มาสองคนเหมาสะ คนละหนึ่งร้อยบาท <laughs> มาคุ้มคุ้มคุ้ม เห็นปลาคอใหญ่แต่ปลาดุกก็เห็นแล้วเอาไปเบิ่งเส้นเฟิร์มมานี่ แล้ววานอยู่มุมนั่น เมบใส่เลยพี่น้องน้ำปลาเลิกมือนี่
มันนั่ง
<laughs> เอาแบบง่ายๆเลย
นั่งบ่ได้ เมียแม่ง
คุ้มเลย เอาเอาเอาคุณ โอ้
ปลายังวะ
สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศมานี่ ลมวีวีจักน้อย สัมผัสแล้ว ว่าหันจน
แย่งไป
ปลายนี่ กวงอยู่วางกวงอยู่
ปลา
ปลาสลิด
สลิด
แม่ว่าไงติ
โอ้ยนั่นละปลาสลิด
ปลาสลิด
ง่ายง่ายอยู่
แม่สลิดถึงแล้ว ที่มีแต่ปลาสลิดบ่นี่นะ
ฮะ
ตรงมีอีกละ วานแล้วก็ห้าวพี่น้อง
ห้าวหยา
ห้าวหยาขึ้นมา
มีแต่หยา
ปลาสลิดถือตัวหนึ่งไปทางไหนเลยพวก เอาเอาเอาไหมเอาไหม
เออมีแต่หยา
ดูวันปลาคอพ่อแมนพี่น้อง เอาปล่อยไปอีกเอามุมนั่นเลยเล่า เก็บปลาดุกขึ้นแล้วมั้งงามกับ ใส่ใส่คนละสองผืนกับว่านมักแล้วก็ ไปคุ้มอีกผืนหนึ่ง โอ้ไพ่ขึ้นวะ ฮะ มีมีมีไพ่อะไรเงี้ยผืนนั่น เอาเอามีรุ่นเหรอพี่น้อง อุ้ยปลาสลิดตัวงามตัวอุ้ยเงี้ยแม่ปลาสลิดเลยไหม เฮ้ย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 เก็บปลาสลิดไป เออ หวานเคียไปเลยหวานไหลไปน้ำพี่น้อง
บ้านไหลเลย
มันมันคนบ่หลาย
หน้าต้นนี้นะ
สองคนกับน้ำบ่เลิกกันเล่นไป เล่นไปหาไปงุ่มไปนี่แหละ หาอยู่หากิน แต่ว่าของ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 ยังแยมเพี้ยไพ่เนี่ยมาหัน
แม่น
ไพ่ไพ่มาลุ่นมาลุ่นเออยังยังแยม เออ ต่างคนต่างต่างต่างงุ่มหาล่ะพี่น้อง วานวานเมื่อสองผืนแล้วก็มางุ่ม ปลาเข็งตัวน้อยอยู่ ปลาเข็งมานะ นั่นปลาเข็ง เอาก็มีเตียงวะแม่นบ่
ปะคอนี่
โอ้เสียพี่น้อง
เก้าละเดี๋ยว
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นออกบ่ เฮ้ยไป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  เพิ่ม
มันออกบ่ได้เด็ดเตียนแมงเลย
ออกบ่เฮ้ยบ่ออกบ่ออกเฮ้ย เฮ้ยไปไปอยู่พี่ โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปพี่น้องโอ้ย เฮ้ย ว้า
สาวติเพิ่ม กูว่าสาว
พี่น้อง มันสิมาตั้งแต่วันนี้แม่ ว้ายยังไงว้ายโยนโยนเลยโยนแล้วเฮ้ยว้ายยังบ่โยนเลยโยนเลย
นั่นแต่
โยนพุ่นแล้ว เออโยนโยนไปพุ่นกันยังเอาไปใส่เฮา ว้ายพี่น้อง ปาด มาซ้ำของเก่าไหม ไปเบิ่งเอาเบิ่ง มี ของเก่า โอ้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  โอ้ซ้ำของเก่าอะ โอ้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 ซ้ำของเก่า คือจัง คือจังเขาถือแหมาแล้วเหรอ อ๋อเก็บบัดนี้เฮ้ย โอ้ย โอ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม พี่น้องคุ้มคุ้มมือนี่ เอาคนละร้อยนี่คุ้มคุ้มแล้ว เอามันมันมันเส้นเพิ่มมือนี่ โอ้มาสามคนหรือมวนพี่น้อง เออแขนแขนนี่ละว่าหลายคน ป้าเห็นของใหญ่สองเหรอเด้ พอคอใหญ่ดุกใหญ่ก็เห็นเราเป็นสามแล้วพี่น้อง เอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแยมคุ้มต่อ
ปลาตัวข้าวตัวนึง
ยังยังอีกวะนะ โอ้ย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  มวนมวน ปะทั่ว น้องน้องเคยเอาแล้วนึกว่าจะบ่มีปลาไหม ถึงกับพงะตัวนี้เอามันไพ่อยู่เด้แย่แย่แย่ ไม่จะไพ่พลาสลิดตัวนั้น เอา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 ปลาพี่น้องปลาคอใหญ่ไหม เดี๋ยวว่าออกแห่บ้างหันเป็นไพ่บึมบึมบึมไหมเราคุ้มจนได้วะ
ว่าลงตัวนี้ ความเหี้ยกู
กูไปหน่อยนึง
พี่น้อง ดึงปลาคอใหญ่ขึ้น เอาเอาเอาไปเงี้ยมันก็คือไพ่อยู่แต่เราได้แต่ปลาสลิดเราเราเอาไม้เลย เราเราเราต่ำเราเราห่าวแล้ว นี่น้ำกับบกบกลงหลายอยู่ค่ะ สุดยอดแล้วมื้อนี้ เอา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 สู้กันไปเฮ้า ลื้อแล้วบ่ เอาลื้อเลยเอาตัวเดียวละพี่น้อง เอาตัวใหญ่ หวานไหม
เฮียพื้นนี่มันขอเผามาขอเผาจ้ะ
อืมแหหมานพี่น้อง
เผาเขามันเข้ามันเดินได้ยัง
<laughs> มันอยู่กับแหหมานเด้
นี่คือบ้านหนึ่ง
เอาละแง่ๆขยับพี่น้อง
ปลาเนี่ย
ปลาหยานี่แหละพะนะวะ เอาละไก่ๆคุ้มคุ้มหยาก่อนนี่ <laughs> สีได้ปะ เอาคุ้มหยาก่อนนี่เอาเอาเอา วานซุ่มก็ได้พี่น้อง <laughs> เอาวานปกวานปกฟังไว้น้ำ
ก็ฮอนนี่ดอกสกัดตาย ฮะ
<laughs> วานปกฟังเคลียร์ไปเรื่อยๆพี่น้อง
เที่ยเที่ยพื้นนี่กัน
ส่วนมากก็เริ่มเริ่มว่านเลยพี่น้องบ่บ่คอยบอนกับว่านว่านเลย ว่านลุ่นเอาเพราะว่า ฉันว่านเป็นหนาสองคนคู่กันนี่คักเลย <laughs> เอาเอาเอา เป็นดึกๆยืนบ่
แม่นครับลูก
ปลาดุกปลาดุก ไงบ่
โตตามผมมาขึ้น
อืมปปานใดเนาะโอเค
ว่ามันเรียน <laughs> โอ้ย
<laughs> แลนอยู่แลนอยู่ เอาเก็บกันอยู่สองคนนี่แหละ อุ้ยดุกอีกแล้ว มีตัวที่สองเฮ้ยตัวงามเหรอ เฮ้ยก็เลี้ยงงามแต่ถือถือโอเคเลยนี่ ยังเยี่ยมสองแล้วนะรุ่นนี้เจ้า นี่พี่น้องเบิ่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 ง เราเราได้รุ่นแบบนี้สองตัวตัวแรกที่ใหญ่กว่าจังน้อย ปลาคอแล้วปลาคอใหญ่แล้วว่าท่านใด สุดๆเลย เอาเส้นเส้นเพิ่มกับคุ้มอยู่พี่น้อง หาอยู่หากิน ตึกแหหวานป่า ตึกป่าหวานแหพี่น้อง จุดที่ได้ปลาคอว่างันใส่อีกเกินพะนะ ฮะพื้นที่พอหลายปานใด น้ำน้ำหน่อยลง
โอ้ยหมอแย่มัน
เอากำลังกำลัง
แย่มเต็มที่แต่ปลาคอมีมันนี่เนี่ย
เก็บ เอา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 
เนี่ยโอ้ยเหี้ยเจ้าตัวนี้
ปลายัง ฮะ เพิ่ม เพิ่มมาเพิ่มนะ
โอ้ยปลาสลิดไง
ปลาสลิดไง
เดี๋ยว
บ่บ่เป็นปลา โอ้ห้องห้องแย้มอยู่สั่น
ปลาอยู่ นี่
นี่บุดบุดอยู่นี่มันยังวะ
คนทีมสองเงี้ย
ปลาคอปลาคอ ถึงอีกแล้วถึงอีกแล้วอื้ออื้ออื้อ
บนทีมสองเงี้ยนี่ครับ
ปลาคอปนอุ้ย <laughs> ได้เลยไหม <laughs> ได้แล้ว โอ้โหโอ้ยงามเด้ งามงาม เป็นสามแต้มมันบ่ปลาคอ
สาม
สามเนาะ โอ้ เก็บตัวเก็บตัวอุ้ยปลาคอใหญ่อยู่ในหันเอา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  เอาไปแล้วไปแล้วเอาอย่างเงี้ยเฮาสู้สู้เฮา เอา เสี้ยนเพิ่มคุ้มอยู่พี่น้อง แล้วดึงปลาคอขึ้นสามแล้ว พอแงมกะปลาดุกเฮ้ย คือบ่อแน่ที่มุมนี่ไหม เป็นจอมเลยไหม
ปลาอะไรผมติดแหครับ
นี่ นี่เออนี่แฮทีนี่
นี่แห
เป็นเป็นจอมเลยไหม เอาหากันอยู่พี่น้อง เอา บึงธรรมชาติ ห้วยหนองคลองบึง นาแรงเดือน กุมภาพี่น้องปลายเดือนกุมภา
โอ้ยโดดดอกปลา
เฮ้ย มีปลาคอโดด
เออตัวใหญ่กว่ายังงันตัวใหญ่กว่า
ปลาเฮียแยม
เจ็ดแปดขีดละ
ออกฟ้องไหนมัน
จะไปหื้อหยังมันมันออกจากแหีเจ้า
ม ออกอย่างแหไหม
ตีนแหเจ้า
กำลังสีบรรยายพอดีไหม
กูหามันครั้งเดียวมันบ่มีเลย
บ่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 
โอ้ย เอาไหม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  หาป่าหาอยู่หากินมีมือหมานบ่หมาน มือนี้ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง เอาแย่ๆจัดแล้ว หากินน้ำฟังไปขึ้น
หากินน้ำฟังแล้วบัดนี้ครับ
เอาแย่ๆคุ้มปลาอยู่ คุ้ยลงมากินน้ำพี่น้อง
เอาเสียงนี้มัน
คุ้ยคุ้ย ตัวผูนี่ โอ้เพิ่นมากินน้ำไหมพี่น้อง อุ้ยอุ้ยปลาเค็งขึ้นแล้ว เก็บแล้วเก็บใส่ผกอยู่ เอามึงค่อยกินน้ำพี่น้องธรรมชาติได้ดีวะ นี่แหละ ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ กินน้ำกินน้ำ <laughs> กินไปกินไป <laughs>
เนี่ย
เอาไปแล้ว เรามากินน้ำแล้วไป อู้หลายอยู่พี่น้อง อืม หลายหลายหลายอยู่ ไม่ปลาคอขึ้นอีกหรอ โอ้เช่นเพื่อบ่ขึ้นอีกแล้วปลาคอ เอาเอาเอาสี่แต้มแล้วปลาคอ เอาว่านแล้วก็เท้าเขี้ยแหว่านไม้ไปเรื่อยพี่น้อง
ฮะ
อย่างเงี้ยเอาปลามาเก็บส่วนเอาปลาสลิดปลาเข็ง
เอาละ
ปลาใหญ่กับกามีอยู่พี่น้อง
อ้าหอยตัวนี้ไหม หอยยักษ์ หอยตัวนี้ยักษ์
<laughs> ตัวใหญ่
เอาแค่เลย ผมมาซื้อหมองไอ้หมองไอ้ย่างบ้านว่างั้นล่ะ เอาไปพยายาม
เอากวมฟังกวมฟัง
เออ มันแกนนะ
เปิดฟังเลยพี่น้องนี่
ต้องเปิดแบบนี้เลย
เปิดฟังเบิ่ง ลูกแห่ทั้งเทิงน้ำ
ปลากวนยุ่งที่ล่ะ
เอาคุ้มแล้วคุ้มแล้ว ว่านหาว่านไล่ไปเรื่อยพี่น้อง สะบ่บ่บ่น้ำบ่หลาย
ตัว
พ่อพ่อหาดีๆ
ตัวตัวเลียนเป็นขื่นตัวใหญ่เนาะ
ตัวนั้นเห็นอยู่ ที่ไปอยู่ใส่โบตัวนั้น
เห็นไหมบน
อืม
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวนั้นตัวตัวแลนไปฮะจุบเลยยังจุบวะ
ปลา ปลาสลิดครับ มันขื่นปลาใหญ่ล่ะแล่นแบงกันน่ะนะ
มาเสร็จดิ
โอ้ย มันลี เดี๋ยวสิไปเอาฟังคุณมาเนี่ย ไปก่อน
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วนี่ยามว่าสู้ปลาคอพี่น้อง แล้วเราท่านใดปลาคอน้ำมูดิ อ่าเสี้ยนเพิ่มเอาไปหลายตัวแล้วสี่หาตัวแล้ว เราได้แต่ปลาดุก อุ้ยตัวตัวตัวแกงอุ้ยเฮ้ยดินดินดินเห็นแล้วเห็นแล้ว ดินอยู่วะดินอยู่ น่าเสียนะตัวตัวงามอยู่เลยเนาะ ตัวใครอยู่ตัวใคร เฮ้ยงามอยู่งามอยู่เอาเอาแล้วเก็บเราบ้านี่โอ้ยเอาเอา
ปลาไปก่อนเลยยัง
เริ่มได้อุ้ยตัวใหญ่ดิ โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ปลาแกงปลาแกงปลาน้อยก็มี ปลาสลิดปลายังก็เติมเข้าไปสลิดก็มีใหญ่อยู่
เดี๋ยวคอยได้คอยได้
เอาเริ่มได้แล้วพี่น้อง จ่อบอนกันอยู่ เอาง่วงมากินน้ำพี่น้อง อีกอีกน้องหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างกัน เปิดเอาง่วงมากินน้ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว วัวเอาเอา ฟังนี่ทีมงาน เตรียมแหแล้วเสี้ยนเพิ่ม ดอกหญ้าพี่น้อง สวยอากาศ บรรยากาศสวยงาม รอบๆสระ
คนหน่อยต้องหาเจ้าแท้ๆ ปลาเนี่ย
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วหาอยู่หากินหาปูหาปลาพี่น้อง ตึกมาได้สมควรแล้ว พักหนึ่งแล้วพี่น้อง ปลาคอก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้เห็นหลายตัวแล้วพี่น้องปลาคอ ปลาดุก ปลาสลิดหลาย เก็บตก คุ้มอยู่พี่น้องคนละหนึ่งร้อยบาท ต่างมาเล่นน้ำ <laughs> สองคนผู้ละร้อยสองร้อยไหมน้องนี่ไหมสานี่ เคยเคยมาเอาหรอล่ะ เอาเอา หมานหมานคุ้ม เอาหลุดต่อพี่น้อง
ฮะ ป้อนรถ ขึ้นแค่ โอ้ยใหญ่เจ้าขึ้นมาบ้านไหนได้เลย
เอาคุ้มคุ้มปลาดุกพี่น้อง คุ้มปลาดุกคุ้มปลาดุกเสียนเพิ่มคุ้มปลาดุก ตัวงามบ่สีงามงามอยากงามอยู่ เขาไม่อาวุธไหมต้องระวังปลาดุกมันก็คือปลาเนื้ออื่น
มีวะ
มันก็คือปลาเนื้ออื่น เอาคุ้มนะคุ้ม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว แต่ว่านะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยงามอยู่งามอยู่ เก็บไปพี่น้องมือนี่ โอ้ปลาดุกท่านได้
งามแล้ว
รุ่นนี้งามว่ะ ตัวที่สองอะดิ
ครับ
โอ้ผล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 เอาเอาเอาใส่เลย ปลาดุก
ว่ามือแรงเต็มมาตั้งมาเดียวอย่างไม่
เออพยายามพยายามสัมผัสปลายัง
ขอหน่อย
โอ้น้อยนะ เอาสัมผัสตัวไง คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ไอ้ปลาข้อปลาข้อเอาเก็บใส่ปุกเลยตัวไง โอ้คุ้มหาปลาพี่น้อง หาอยู่หากิน มือหมานบ่หมานมือนี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าได้อยู่ ผู้ละร้อย จ่ายคนละหนึ่งร้อย เจ้าของสาก็ใจดี พอเพิ่มเลยปลาคอใหญ่อยู่พุ่นแล้วอยู่ฟังนั่น แล้วคุ้มอีกอยู่คุ้มปลายังน้อนั่น
เราจะยึดครับ
ปลาสลิดก็หลายพี่น้อง เอาสิไปเบิ่งกระช่างแต่ละคนในบ้านนี้สองคนนี่ล่ะ สำรวจรอบแรกกัน กระชัง ปลา เอา สรุปกระชังเสี้ยนเพิ่ม แต่แต่ว่าเพิ่นก็ยังตึกต่ออยู่ เอาขึ้นไปเบิ่งเทิงฟังพี่น้อง เอาแง้มๆแล้วก็ตึกอยู่ กระชังเสี้ยนเพิ่มพี่น้อง งุ่มกันที่สองคนนี่ล่ะ อึ๊บมาเบิ่งเอาขึ้นมาเทิงฟังละ โอ้ เปิดกันนะ ปวดเรามีปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ปลาโถ ป้าตัวนี้ก็ใหญ่ว่ะเบิ่งหัวพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ถือโอเคเลย โอเคปลาดุกเราก็งามอยู่ นี่ปลาดุกปลาดุกก็สวยปลาดุกสวย อึ๊บเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ยตัวนี้หัว น้องโอ้ยโอ้ยออกมา ตัวนี้ออกออกมาไหนไหนออกเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บกันเบิ่งตัวใหญ่ไหมพี่น้องนี่นี่นี่ตัวใหญ่แล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้เบิ่งเบิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้งามงามพี่น้อง เอาเอาเก็บขึ้นไหนแล้ว อึ๊บหนักอยู่เนี่ยเอา ใส่เข้าไป อุ้ยอ่าหมานหมานมือนี้ อึ๊บ อึ๊บปิดเด็กกัน อึ๊บอ้าวไปเก็บ จอบอนอยู่ พี่น้อง คุ้มคุ้ม หนึ่งร้อยบาทดิคุ้มพี่น้อง อ๋อพี่น้องเบิ่งกระช่างพอแยมพี่น้อง สองคนแขนแขน หาอยู่หากิน อ่ะเอาขึ้นไปเบิ่งเทิงฟัง เอา เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องเราเราก็สิบ่ได้ปานปานเสี้ยนเพิ่ม แต่ก็โอเคเลยพี่น้อง ดึงมา ปึ๊บปึ๊บโอ้ยปลาดุกเรางาม ปลาคอเราก็ได้บ่หลาย ปลาสลิดหลาย เบิ่งเบิ่งปลาดุกตัวนี้เรางามไปเลยว่ะ เอาได้วะเนาะปลาปลาดุกปลาดุกงามว่ะ ปลาดุกปลาสลิด อ๋อโอเคอยู่พี่น้องโอเคอยู่ ปลาสลิดกับแม่ง่ายอยู่นี่ ฮะ บ่เขาออกมาหรอกพี่น้อง ปลาคอก็มี เอาเอาหาหาอยู่หากิน มีมือหมานบ่หมานเพิ่นกระตึกกันต่ออยู่ดอกพี่น้อง เอาพี่น้อง จอบอนกันอยู่เสี้ยนเพิ่มกับพ่อใหญ่แงมกระตึกต่อกันไปอยู่ส่วนที่ค่ำก็จะได้หลายล่ะ เอาพี่น้องสู่ต่อไป คุ้ม หนึ่งร้อยบาทนี่คุ้มพี่น้อง คนละร้อย เอาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ